สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว เออ <coughs> เสียงอาจจะแปลกๆหน่อย คือวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะรีวิวเจ้าสิ่งนี้ มันก็คือโคมไฟตั้งโต๊ะแบบมินิ เอาไว้ตั้งโต๊ะเขียนหนังสืออ่านหนังสือหรือใช้ประโยชน์อื่นๆหรือจะตั้งบนหัวเตียงก็ได้นะ คือที่อยากจะรีวิวก็เพราะว่าดูความน่ารักมินิมันสิ เดี๋ยวเราให้ดูรอบกล่อง อันนี้ก็จะเป็นหน้ากล่องข้างกล่อง อันนี้หลังหรือหน้าไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นบอกส่วนประกอบนะครับ อันนี้ก็อะไรไม่รู้ อ่า ตัวกล่อง อันนี้กล่องก็จะมีรอยบุนิดหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะ โอเค อันนี้ก็จะมีรอยบุนิดหน่อย คือกล่องมันเล็กอะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกัน ต้องครับ ตัวโคมไฟนี้จะเป็นแบบชาร์จเอานะ ซึ่งก็จะมีตัว เดี๋ยวสายชาร์จค่อยว่ากัน เราไปดูตัวโคมไฟกันก่อน นี่เป็นไง มันนี่นะคือก็จะเป็นตัวโคมไฟ ชึบ จากนี้ ดูน่ารักมินิ ตะมุตะมิ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดนะครับ ข้างหลังมัน อันนี้จะเป็นรูชาร์จ อันนี้จะเป็นสวิตช์เปิด ว้าว เป็นไง สว่าง คือตรงนี้ก็จะมีไฟด้วยนะ เป็นไฟสี มันจะเปลี่ยนสีได้ เห็นไหม ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าเรา เดี๋ยวปิดก่อน ถ้าเรา ถ้าเรายังไม่ดันสุดนะ เราดันไปตรงกลางปุ๊บ มันจะเปิดแค่ไฟตัวหน้ามัน ตัวหน้ากับตัวการ์ตูนเนี่ย จะเปิด จะเปิดแค่ไฟสีนะ ถ้าเรา ถ้าเราดันแค่ตัวกลาง ถ้าเราดันมาตรงกลาง ไฟสีก็จะเปิด แต่ไฟอันนี้จะไม่เปิดนะ แต่ถ้าเราดันสุดปุ๊บ ก็จะเปิดทั้งไฟสีและไฟอันนี้ ไฟสว่าง แต่ถ้าดันไปตรงกลางอีกรอบ ปุ๊บ ไฟสีจะปิดลง แต่อันนี้ยังอยู่ อ่า แต่ถ้าดันสุดก็จะเป็นการปิด ว่ามันก็โอเคนะ เออ อ่า โคมไฟตัวนี้ได้มา ซื้อมาในราคา ห้าสิบกว่าบาท จริงๆผมไม่ได้ซื้อ แม่เป็นคนซื้อ ไม่รู้ว่าแม่คิดยังไงถึงซื้อมาเหมือนกัน นี่นะครับ แต่ว่าผมว่า ผมว่ามันก็สว่างใช้ได้เลย เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟดูหนึ่ง สอง สาม เปี้ยง นี่เป็นไง ก็สว่างไหมล่ะ เดี๋ยวเราลองเปิดไฟสีด้วย ชึบ นี่ เดี๋ยวเราจะลองเปิดแค่ไฟสีดูนะ เราก็จะเห็นแค่ไฟสี แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะเปิดทั้งหมดก็ได้ หรือจะเปิดแค่นี้ก็ได้ ไง เออ ใช้ได้นะดู มินิพกพาง่ายและยังสว่างด้วย ผมว่ามันก็ โอเคสำหรับราคา ห้าสิบ กว่าบาท คือที่ผมบอก ห้าสิบ กว่าบาท เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อเองไง ผมแม่ซื้อมาผมก็เลยลองเอามารีวิวดู เพราะเห็นว่ามันน่ารักดี จริงๆชายฉกรรจ์แบบฉันจะต้องมารีวิวอะไรแบบนี้เหรอเนี่ย นี่เป็นไง อันนี้ก็ปรับได้ ตามความต้องการของผู้ใช้ เห็นไหม เฮ้ยน่ารัก ซุปมัว ส่วนสายชาร์จเขาก็จะให้มาแบบนี้นะ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองชาร์จ ยังไม่ได้แกะ ไอ้นี้เลย ตัวรัด ก็เขาจะไม่มีอะแดปเตอร์มาให้นะ เราต้องหาอะแดปเตอร์มาเอง เราก็ต้องใช้อะแดปเตอร์อันนี้ นี่แค่นี้ก็ชาร์จได้แล้ว เออ เอาอะแดปเตอร์จากโทรศัพท์หรือจากสายชาร์จอะไรก็ได้มาชาร์จไว้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดู insert ของเจ้าโคมไฟตั้งโต๊ะมินิอันนี้กันไป
R nine, you're crazy.